สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำไชเท้าทรงเครื่องนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากวงเจียงนะคะ เป็นของทอดแบบจีนค่ะ หาทานยากค่ะ อยากทานก็ต้องทำทานเองเลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในโพสต์ให้นะคะ นำเห็ดหอมถั่วลิสงแช่น้ำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ถั่วลิสงนิ่มดีแล้วนะคะ เราก็นำไปต้มนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ เห็ดหอมค่ะนิ่มดีแล้วนะคะ นำมาหั่นนะคะ แม่บ้านใช้ สิบ ดอกนะคะ ใครชอบก็เพิ่มได้นะคะ หัวไชเท้านะคะ นำไปปอกและล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ขูดฝอยค่ะ สองหัวนะคะ ได้ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ใส่แป้งมันลงไปนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ผสมนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้แป้งกับไชเท้านะคะ เข้ากันดีนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงที่ต้มสุกแล้วนะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ที่เราหั่น หั่นบางๆนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ แช่น้ำนิ่มดีแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่น สอง ช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ แล้วพักเขาไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเรามาเตรียมห่อกันนะคะ ใช้ฟองเต้าหู้แผ่นนะคะ ที่แช่น้ำนิ่มแล้วนะคะ นำส่วนผสมลงวางนะคะ แล้วก็ห่อแบบนี้เลยค่ะ ปิดหัว ปิดท้ายนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆม้วน ม้วนให้แน่นๆนะคะ ห่อไปเรื่อยๆนะคะ ห่อจนส่วนผสมของเราหมดนะคะ แม่บ้านได้ประมาณ เจ็ด ชิ้นนะคะ แท่งยาวๆ เจ็ด ชิ้นนะคะ ถ้าแผ่นฟองเต้าหู้ไม่พอนะคะ เราสามารถใส่ภาชนะอื่นก็ได้ค่ะ นำไปนึ่งนะคะ แบบนึ่งนะคะ เราก็สามารถทานกับน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มกุ้ยช่ายได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตั้งซึ้งให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วนำลงนึ่ง ยี่สิบห้า นาทีค่ะ นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ แล้วเราก็ทิ้งเขาไว้ให้เย็นและเซตตัวก่อนนะคะ เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเลยนะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นหนาประมาณนี้นะคะ เวลาทอดจะได้ไม่แหลกละเอียดนะคะ ประมาณสักครึ่งนิ้วถึงนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ นำลงทอดนะคะ ในน้ำมันที่ร้อนนะคะ แม่บ้านใช้ไฟกลางนะคะ ในการทอดนะคะ สีเหลืองประมาณนี้นะคะ แม่บ้านก็เอาขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะคะ เรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ สีเหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ ถึงเวลาชิมกันแล้วค่ะ อืม เสียงกรอบได้ที่เลยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ อืม อร่อยมากๆค่ะ กรอบแล้วก็ข้างในนุ่มนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ กุ้งแห้ง หัวไชเท้านะคะ แม่บ้านใส่เห็ดหอมมากๆนะคะ อร่อยเพราะแม่บ้านชอบ กลิ่นของเห็ดหอมด้วยนะคะ ทำเป็นของทานเล่นนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ใครจะทำทอดขายก็ได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเราค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ